วิกเตอร์ โอซิมเฮน ไม่มีแผนย้ายไปค้าแข้งในซาอุดีโปรลีกหลังปฏิเสธค่าเหนื่อยมหาศาลจากอัลฮิลาลค่ะ โดยดาวเตะทีมชาติไนจีเรีย ย้ายไปกาลาตาซารายด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทว่าเจ้าตัวเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับนาโปลีซึ่งระบุค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ 75 ล้านยูโร ด้านนาโปลียืนยันว่าจะไม่มีการลดค่าฉีกแม้แต่ยูโรเดียว ซึ่งอัลฮิลาลค่ะ ยอมรับเงื่อนไขดังกล่าว และได้ปรับปรุงเงื่อนไขส่วนตัวให้โอซิมเฮนพิจารณา คาดว่าไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรต่อปี ทั้งนี้หากบวกโบนัสต่างๆแล้ว อาจแตะหลักสูงถึง 75 ล้านยูโรเลยทีเดียว โดยอัลฮิลาลค่ะ คาดหวังว่าข้อเสนอนี้อาจทำให้โอซิมเฮนตอบตกลงที่จะย้ายมาร่วมทีม อย่างไรก็ตาม ล่าสุดแข้งรายนี้บอกปัดโอกาสในการโกยเงินก้อนโต เนื่องจากแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่ากาลาตาซารายจะพยายามคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวรหรือไม่ หลังจากโอซิมเฮนโชว์ฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ด้วยการทำไป 37 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ค่ะ ขอบคุณภาพจาก Facebook กาลาตาซาราย ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN